รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สุโขทัยเหมือนเดิมนะครับและแน่นอนนะครับของขึ้นชื่อของสุโขทัยก็คือสังคโลกนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูว่าเครื่องสังคโลกเนี่ยเขาทำกันยังไงการวาดและก็การปั้นเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
ที่แตกๆอันนี้คือก้นจานจริงๆของเก่าที่อายุราวแปดร้อยปีแล้วค่ะ ครูชมพู่เนี่ยสอนเด็กที่สุดสามขวบเพราะฉะนั้นคุณทำได้แน่นอน
โหกดดันมากเลยนะ
พี่อ้อยต้องเอาใบมะกอกสดๆเนี่ยไปฟาดกับไฟก่อนนะ เพื่อดึงกลิ่นดึงรสชาติของเขาออกมา
เออว่ะ
ไข่ผำจะเป็นเม็ดเล็กๆๆเหมือนไข่กุ้ง
เหมือนจะมีแบบเค็มๆมาก่อนอร่อยกว่าเป็นน้ำนะมันอร่อยจริง มี voucher มาแจกนะครับเพียงแค่ร่วมสนุกทาง Facebook และ Instagram ครับผม
True ดี แท็ก ห้าจี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ชมพู่นะครับอ่าขอถามนิดนึงว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่ากะเณชาครับ
ศรัทธาในพระพิฆเนศค่ะนับถือองค์พระพิฆเนศเลยชื่อกะเณชาคนไทยเรียกว่าคเนศแต่
อ๋อ ครับ
worldwide กาเนช
ที่นี่นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ปีนี้อายุครบยี่สิบปีแล้วค่ะตั้งแต่ปีสี่หกกะเนชาอายุยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีแล้ว ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เป็นเครื่องสังคโลก
เครื่องสังคโลก
หลักแล้วก็ปั้นพระพิฆเนศแล้วก็มีเครื่องถ้วยจานชามสังคโลกทั้งเครื่องประดับตกแต่งและเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารมีทุกอย่างเลยค่ะ
เห็นว่าเป็นของที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลกด้วยปั้นอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องทั้งหมดนี่ก็คือ handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั้นทีละชิ้นวาดทีละชิ้นสนใจเดี๋ยวเข้าไปดูกันไหมคะไปค่ะไปค่ะไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ ไปไปเลยดีกว่าครับ พี่ชมพู่ครับขอถามนิดนึงว่าทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าเครื่องสังคโลก
เครื่องสังคโลกค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานปั้นทีละชิ้นทั้งหมดเลย
แล้ว องค์ข้างหลังนี้มีความเป็นมายังไงบ้างครับ
องค์นี้คือองค์พระพิฆเนศที่เป็นองค์ประธานของบ้านค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เป็นองค์ที่เราให้ความเคารพสักการะ
อ๋อ
องค์นี้คือองค์ประธานของบ้านนะคะ
ครับ แล้วองค์ไหนที่ชอบมากที่สุดรักมากที่สุดครับ
จริงๆเราทำงานทุกชิ้นน่ะใส่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ชอบทุกชิ้น
แล้วองค์ไหนที่ปั้นยากที่สุดใช้เวลานานที่สุดครับ
จริงๆปั้นยากที่สุดใช้เวลานานที่สุดน่าจะเป็นองค์นี้พระยาครุฑเดี๋ยวเชิญมาชมด้านนี้นะคะ ที่เป็นงานร่วมสมัยเรียกว่า contemp art นะคะ อันนี้คือสีเนื้อดินแท้ใช้หลายเทคนิคมาก ปีกนี่เห็นไหมคะว่าเป็นสีขาว
ครับ
สีขาวนี่ใช้ดินขาว ตัวองค์นี่ใช้ดินดำ และสีเนี่ยเป็นสีศิลปะร่วมสมัยนะคะ โดยคิดค้นโดยอาจารย์สันติกเนชา
ครับ
สีแดงนี่เรียกว่า ox blood ที่แปลว่าเลือดวัวนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคการเผาที่ค่อนข้างยากมาก เพราะว่าต้องค้ำยันให้สมดุล แล้วที่สำคัญแกนกลางข้างในนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีโครงสร้างกลวงหมดตั้งแต่ฐานถึงเศียรเลยนะคะ
โอ้
นี่คือเราต้องคำนวณให้ดีนะคะ เพราะว่าในการเผาแต่ละครั้งเราใช้ไฟสูงมาก
ครับ
เราเรียกว่า stoneware นะ
ครับ
ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เซลเซียส
โอ้
มันแกร่งมาก เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเอ็นเอียง แล้วก็มีหดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราต้องคำนวณล่วงหน้าว่าอาจจะเอ็นซ้ายเอ็นขวาไปทางไหน ใช้หลายเทคนิคมากๆเลยค่ะ กว่าจะได้ชิ้นนี้ อันนี้คือค่อนข้างยาก ผลงานชิ้นนี้เรียกว่าสภาวะจิต
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
หมายว่าเราอ่ะเวลามีความสุขเหมือนทารกที่อยู่ในท้องแม่นะ อยู่ตรงไหนแล้วก็มีความสุขค่ะ เหมือนเบบีที่อยู่ในท้องแม่อันนี้ เห็นไหมคะว่าข้างนอกอ่ะเป็นปีศาจดุร้ายน่ากลัว เปรียบเหมือนจิตใจคุณ ถ้าคุณมีความสงบสุขแม้ว่าข้างๆคุณจะแย่แค่ไหนเราต้องรักษาใจเราให้สงบค่ะ เป็นผลงานของอาจารย์สันติ อย่างอย่างใบนี้ก็เป็นลายปลาที่แตกๆ อันนี้คือก้นจานจริงๆของเก่าที่อายุราวแปดร้อยปีแล้วค่ะ ที่ขุดค้นได้ตอนที่เราสร้างบ้าน
ครับ
ตรงนี้นะคะ ในถ้วยหนึ่งใบก็มีปลาหนึ่งตัว แต่ละชนิดชนิด เราก็เลยรวบรวมเอาปลาที่เราไปเจอในเศษซากสังคโลกมาไว้ที่ใบนี้ค่ะ
อืม
เต็มไปด้วยปลาหลากชนิดนะคะ แล้วเราอ่ะใส่กิมมิครุ่งอรุณแห่งความสุขเข้าไป ทุกตัวให้ยิ้มหมดเลยค่ะ นี่คือเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งศิลปะแบบร่วมสมัยค่ะ ปลาที่เราเห็นส่วนใหญ่ที่ว่าในถ้วยจานชามสังคโลกถึงเป็นปลากาดำ
อ๋อ
นะคะ
เครื่องสังคโลกเนี่ยกับเครื่องปั้นดินเผามันต่างกันยังไงครับ
เครื่องปั้นดินเผาทั่วไปไม่มีการเคลือบนะคะ ที่เราจะเห็นเป็นกระถางต้นไม้เป็นเรียกว่าดินแดง แล้วก็เครื่องสังคโลกเนี่ย material หรือคือดิน
อืม
เราใช้ดินดำทนไฟสูง
ครับ
นะ ไม่ใช่ดิน compound ไม่ใช่ดินขาวทั่วไป
ครับ
แล้วก็กระบวนการทำเนี่ย handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูตรเคลือบเนี่ยเรามาจากขี้เถ้าไม้จากธรรมชาติ
อ๋อ
คุณปอทราบไหมว่าเครื่องสังคโลกเนี่ยเผาแกร่งเราเรียกว่าเป็น stoneware เลย แกร่งจนกลายเป็นหินเลย
โอ้
ก้นถ้วยเนี่ยลองเอามือ scratch ดู ถูดู แกร่งมาก ลับมีดได้ด้วย
วงเล็บหาย
เล็บหาย เอาไปลับมีดได้ด้วยค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ
คือมันจะแข็งแกร่งกว่าอ่าเครื่องปั้นดินเผาปกติใช่ไหมพี่ชมพู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เผาด้วยอุณหภูมิที่สูงมากๆเลย
อืม
นะคะ
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างครับ
ที่นี่มีวาดลายแล้วก็มีปั้นดินโดยครูชมพู่เนี่ยสอนเด็กที่สุดสามขวบเพราะฉะนั้นคุณทำได้แน่นอน
ใช่ ใช่ โอ้โฮกดดันมากเลยนะเนี่ย <laughs>
เราใส่โคเอาไว้แล้ว <laughs> ทำได้หมดค่ะแค่คุณตั้งใจมาแล้วก็จะได้ผลงานเป็นของตัวเองเราทำเสร็จแล้วเราส่งกลับให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
อืมอยากลองแล้ว
อยากลองแล้ว
ไปลองเลยได้ไหมครับ
ได้สิคะพร้อมไหมพร้อมไหมไปลุยค่ะ
พร้อมครับ
ห้องนี้ก็คือห้องเรียนสำหรับวาดลายสังคโลกหรือว่าปั้นดินมีกิจกรรมสองอย่างไงคะวันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
อา วาดดีกว่าครับน่าจะง่ายกว่าถ้าปั้นนี่น่าจะไม่เสร็จ <chuckles> เออ
เริ่มต้น
มี
ง่ายที่สุดอันนี้พื้นผิวไม่เคิร์ฟจานจานจานเป็นจานใช้จานรองแก้ว
คืออันนี้นะครับ อา ค่าใช้จ่ายแต่ละอันนี้เท่ากันไหมครับ
ที่เราถืออยู่เนี่ยเริ่มต้นที่หกร้อยบาท
แต่ละชิ้น หกร้อยบาท
รวมค่าอุปกรณ์ค่าสอนและค่าส่งถึงบ้านเลยแล้วก็โน่นเจ็ดร้อย
อ๋อครับ มีเจ็ดร้อย
แปดร้อยเก้าร้อย
แปดร้อยเก้าร้อย
นี่นะคะ
เลือกตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
เลือกมาว่ากันหน้างานได้อยากเอาจานก็ได้นี่ว่าจานก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะปลาที่นิยมวาดในถ้วยจานชามสังคโลกคือปลากระดำเมื่อเผาเรียบร้อยแล้วจะมาเป็นอย่างนี้ใส่ข้าวกินได้เข้าไมโครเวฟได้ไงคะ
อ๋อ อ๋อผมวาดออกมาจะเป็นปลาปักเป้าหรือเปล่า <chuckles>
นี่ ไม่ได้สอนวันนี้เราจะสอนปลากระดำมาค่ะ
ปลากาดำ
วันนี้คุณป๊อตเป็น วี ไอ พี มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมากเนชาของเราเราจะมาเรียนวาดลายปลากาดำกันนะคะวาดเสร็จแล้วเราจะเผาเคลือบแล้วก็ส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยใส่อาหารทานได้เข้าไมโครเวฟได้
อา โอ้ ครับ
นะคะเราจะล่าง
ท้องปลาแบบนี้นะคะ ตามกันนะคะ
ครับ <chuckles>
ทีนี้ทุกเส้นที่เราล่าง
ครับ
ลงด้วยหมึกอันนี้แหละ จริงเลย อย่างนี้นะ
เอาละครับผม
ของจริงแล้วนะ
สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับเป็นลายที่ปอดวาดเทียบกับพี่ชมพู่
นี่ นี่ค่ะสวยมาก
<chuckles>
ปลาของป๊อตนี่คืออิ่มตลอดนะคะ
ใช่ครับเป็นเป็นปลานะครับอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลาเลยตัวอ้วนนิดนึงนะฮะ
น่ารักมุงมิง ค่ะเราจะไม่อดอยากค่ะ
นี่ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ชมพู่มากๆเลยนะครับที่พามาชมที่นี่นะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เห็นว่ามี gift voucher ให้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนค่ะวันนี้พิเศษเลยจากทางกเนชาสังคโลกนะคะเราให้ผู้ร่วมสนุกทางรายการนะคะ gift voucher ให้ท่านละห้าร้อยบาทเลย
โอ้
สองรางวัล
เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับทาง Facebook แล้วก็ Instagram ได้เลยนะครับ
ขอเชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวสุโขทัยนะคะ มีหลายสิ่งอย่างที่ท่านจะได้ชม มีเครื่องสังคโลกนะคะ มาทำกิจกรรมสนุกๆแบบคุณป๊อตวันนี้ก็ได้นะคะ มาวาดมาปั้นได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหลังจากเบรกนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปชิมของอร่อยกันครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อ้อยต้องเอาใบมะกอกสดๆเนี่ยไปฟาดกับไฟก่อนนะ เพื่อดึงกลิ่นดึงรสชาติของเขาออกมา
เออว่ะ
ไข่ผำจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆเหมือนไข่กุ้ง
เดี๋ยวจะมีแบบเค็มๆมาก่อน อืม
รู้ไหมมีใส่อะไรบ้างเนี่ย
รู้ว่าว่าอร่อยแต่ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้าง <laughs> อร่อยกว่าเป็นน้ำนะคือมันอร่อยจริง มี voucher มาแจกนะครับ เพียงแค่ร่วมสนุกทาง Facebook และ Instagram ครับผม
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ใหม่ ไส้กรอก ซี พี Signature ลองเลย
เบรกที่แล้วเนี่ยผมพาทุกคนไปดูชามสังคโลกมาแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหิวแล้ว ก็เลยพาทุกคนมาที่ร้านณโขทัยนะครับ ช่วงเจริญภูมิทำงานครับ
ช่วงเจริญภูมิทำงานครับ
พี่อ้อยครับร้านณโขทัยเนี่ยทำไมถึงชื่อว่าณโขทัยครับ ความเป็นมายังไง
จริงๆแล้วความเป็นมาของณโขทัยเนี่ย พี่อ้อยกับแฟนพี่อ้อยทำงานโรงแรม แฟนพี่อ้อยเป็นเชฟโรงแรม
อืม
แล้วพี่อ้อยตั้งใจที่จะเปิดร้านอาหารนี้ให้กับเขา ทีนี้อาหารของคนสุโขทัยในเมื่อมาเที่ยวกันแล้วอ่ะ
ครับ
ก็อยากจะให้มาลองชิมอาหารของคนสุโขทัยกันบ้าง
อืมแล้วอาหารที่นี่เป็นแนวไหนครับยังไงบ้าง
ก็ถ้าพี่อ้อยไปเจอในตลาดเดินในตลาดหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เจออะไรที่มันเป็นผักพื้นบ้าน
ครับ
หรือว่าเป็นอของชุมชน พี่อ้อยก็จะมาทำเป็นกับข้าวของคนสุโขทัยที่ทานกันทุกวันเรานี่แหละ
อ๋อ ครับ เจอวัตถุดิบอะไรเราก็จะเอามาทำปรุงอาหารใช่ไหมครับมาก็จะไม่ซ้ำกันอย่างงี้อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่โทรมาถามได้หรือว่าจะทานอะไรที่มันนอกเหนือจากเมนูที่เรามีลองถามพี่อ้อยดูว่าทำได้ไหมมีไหม
อ๋อ เมนูอะไรบ้างครับวันนี้พี่อ้อยที่
วันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไก่ณโขทัย
ไก่ณโขทัย
จะเป็นไก่ที่สุดที่เราคิดเอง หนังจะกรอบเนื้อจะชุ่มค่ะ
อ๋อ
รสชาติจะอยู่ที่หนัง แล้วก็ส่วนเนื้อความชุ่มของมันเนี่ยมันจะอร่อย มันไม่แห้งเหมือนร้านข้างนอกทั่วไป
ครับ
โดยที่เป็นสูตรของเราเอง หนังความที่หนังจะกรอบเนี่ยเราไม่ได้ชุบแป้ง
ครับ
เราเป็นสูตรของเราพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
อันนี้เป็นอะไรครับพี่อ้อย
อันนี้จะเป็นผักไชยาค่ะ
หึ
ผักไชยาหรือบางที่เขาเรียกต้นชูรส
โอ้ผมไม่รู้จักทั้งคู่เลยครับ <laughs> อธิบายนิดนึงครับว่ามันคืออะไรอะพี่อ้อย
จ้ะ อันนี้จะปลูกที่ตำบลบางขลัง อำเภอสวรรคโลก
อ๋อก็คือจะมีแค่ที่นี่ที่เดียว
จริงๆแล้วเขาปลูกโดยทั่วไปแต่วิธีการทำอาจจะยุ่งยากในการปอกแล้วก็ของเขามียางของเขาด้วย
ครับ
เราต้องปอกทิ้งเอาไว้สักหนึ่งคืน
อ๋อ
แล้วเวลามาทำอีกวันนึงเราต้องลวกน้ำ
ครับ
ไม่นิยมให้ทานสดเลย
มันจะกัด
ใช่ค่ะมันจะเป็นยางเหมือนยางมะละกอ
ก็คือใครอยากทานนะครับให้มาที่นี่นะครับไม่ต้องไปทำเอง
แต่คุณประโยชน์อะไรเขาเยอะนะ
อ๋อ
ทั้งโปรตีนทั้งธาตุเหล็กอะไรเขาเยอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นลาบสุโขทัยค่ะ จะไม่ได้ใส่ข้าวคั่วไม่เหมือนทางอีสานไม่เหมือนทางเหนือแต่จะออกคล้ายๆทางเหนือนิดๆเพราะเราจะมีมะแขวนจะเป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่น
หือ ครับ อา
หอมเฉพาะเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อที่จะชอบใส่แบบทางแบบทางเหนือๆหน่อยทางเหนือลาบหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วความเปรี้ยวของลาบของเราเนี่ยจะเป็นใบมะกอกซึ่งจะเป็นใบมะกอกป่า
อ๋อคืออันนี้ใช่ไหมครับใบเล็ก
ใช่ ใบเล็กๆที่จะเป็นซอยอยู่ด้านในเวลาน้องป๊อชิมอ่ะน้องป๊อจะได้ความเปรี้ยวจากใบมะกอก
ๆอ๋อ
เพราะฉะนั้นความเผ็ดจะเผ็ดไม่มากเปรี้ยวน้อยๆอันนี้แกงไข่ผำค่ะไข่ผำเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนสาหร่ายเป็นสาหร่ายน้ำจืดแต่ขึ้นอยู่ในที่น้ำสะอาด
อันนี้คือ
ในสระของเราที่สะอาดจริงๆ
อืม ครับ
คนที่จะมาทำได้เนี่ยมันก็ต้องแบบเป็นคนที่ทำแบบอ่าสระ ห้ามสกปรกเลย ใบมงใบไม้อะไรห้ามขึ้น
ก็คือเขาจะไม่เขาจะไม่เกิดในสารที่มันสกปรกเกิดในน้ำสะอาดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่เกิดเลยไม่ไม่ไม่เลยจ้ะ ขนาดคนมีประจำเดือนที่เขาเล่ากันมานะลงไปเก็บผักผำแต่แต่ตายหมดไม่ขึ้นอีกเลย
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรครับพี่อ้อย
อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวซึ่งร้านของเราไม่ใช่อาหารไทยอย่างเดียวก็จะมีอาหารยุโรปด้วยอันเนี้ยซี่โครงของเราอ่ะเนื้อจะชุ่มและยุ่ยมาก
อืม
เพราะเราอบ หมูเนี่ยหกถึงเจ็ดชั่วโมง
โอ้โฮ โอ้โฮ
<laughs> เพื่อเพื่ออ่าท่านที่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะจะได้ทานได้ง่าย
อืมก็คือเนื้อนี่คือร่อนจากกระดูกแน่นอนครับนิ่มกินง่าย
ๆร่อนแน่นอนค่ะร่อนแน่นอนแล้วเราทำทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารยุโรปเราทำเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงน้ำพริก
อืม ครับ
หรือว่าน้ำเกวี่
อ๋อเดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่าแค่แค่พูดก็แบบ กินน้ำลายแล้วโอเค
<laughs> ไก่ก่อนเลยค่ะ
ได้ไก่ก่อนเลยนะครับผม
ค่ะ ขั้นแรกให้ทานที่หนังก่อนนะ
อืม ข้างในยังฉ่ำอยู่เลย อืม หนังกรอบไม่ได้ไม่ได้กินแล้วรู้สึกว่ามันแบบ แห้งจนเกินไปนะข้างในมีความฉ่ำนุ่มอยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม รสชาติไม่ได้แบบเค็มโดด กำลังดีแต่หนังคือกรอบมากแต่ข้างในก็ยังชุ่มไม่แห้ง
จ้ะ
อร่อยอะ
ผักชายาค่ะผักชายาตัวเนี้ยเวลาพี่อ้อยทำนะพี่อ้อยไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่ามันจะหวานในตัว
เป็นความหวานธรรมชาติของผักชนิดนี้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง เวลาตัวเองไปเอาไปทำต้มจืดหรืออะไรแค่โยนผักอันนี้ใส่ลงไปในน้ำต้มจืดน้ำก็หวานแล้วนะ
อืม หวานจริง แต่มันไม่ได้หวานแบบหวานแหลมเลยอ่าถ้ามันจะมีความหวานแบบ
หวานโดดใช่ อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลยบอกได้เลย
ค่อยๆค่อยๆออกมาความหวาน
ค่ะ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันแบบคล้ายกับผักอะไรมันมันไม่คล้ายกับผักอะไรเลยอ่ะ
เขาบางทีเขาก็เรียกคะน้าเม็กซิโกนะ
อืมแต่ว่าอันนี้มันกรอบกว่าแหละข้างในมันนุ่มกว่าคะน้าเพราะคะน้ามีความแข็ง
ค่ะด้วยวิธีการทำของพี่อ้อยด้วย
อืม
พี่อ้อยจะไป ลวกก่อนแล้วก็รีบน็อกน้ำเย็นเลย
อ๋อจะสังเกตไหมว่าผัดมานะแต่สียังแบบเขียวสดอยู่ตลอดเลยอะต้องมาลองครับผักนี้อร่อยอะ
ก่อนที่จะมาพัด ยังสดอยู่เลยค่ะ อันนี้เลยแกงไข่ผำตัวเนี้ยพี่อ้อยจะปรับปรุงให้ลูกค้าเนี่ยทานง่ายขึ้นโดยที่น้ำแกงของพี่อ้อยเนี่ยจะใส่ปลาย่างเข้าไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีสมุนไพรเครื่องแกงเนี่ยบอกได้เลยว่าตำเองอยู่หลังครัวเลยจ้ะ
อืมมันคล้ายๆกับอันนี้ปะแกงคั่วอะไรประมาณนี้
อ่าเหมือนคล้ายๆแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กอ๋อ
ใช่ค่ะ ลองทานดู
อาจจะมีแบบเค็มๆมาก่อน
ค่ะ
มัน
ค่ะเพราะพี่อ้อยต้องใส่กะทิเข้าไปด้วย
ๆอืม
มันจะเค็มมันหวานในตัวอันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
อืม
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
หวาน
หวานจากกะทิ
หวานนวลนวล
หวานจากกะทิ จะมีกระชายใบมะกรูดเครื่องแกงอะไรเนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งหมด
แต่ทุกอย่างคือซอยแบบละเอียดละเอียดกิน
ใช่ค่ะ
เออแต่คือป้องบอกว่าปอนอะไม่เคยกินนะคืออันเนี้ยคือครั้งแรกที่กินก็เลยไม่รู้ว่า ในความคิดตอนแรกอะมันน่าจะเป็นแบบกระด้างกระด้างสากๆหรือเป็นอะไรแต่เออมันมันกินง่ายนะเหมือนแกงขี้เหล็กจริงๆใช่อร่อย
มันจะมีความนัว ความละมุนในการที่ลิ้นเราสัมผัส ไข่ผำจะเป็นเม็ดเล็กๆๆเหมือนไข่กุ้ง ถ้าเราไม่ได้ทำแกงนะเราก็มาทอดกับไข่เจียวก็ได้
เอออร่อยดิ อ๋อใส่ในไข่เจียวก็ทอดเลย
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง
ครับ
นะคะ อันนี้จะเป็นลาบสุโขทัยน้ำพริกของสุโขทัยเลย
ครับ
ใส่มะแขวนหน่อย
อ๋อ อืม
ๆจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆ เผ็ดนิดๆถ้าจะให้นัวให้อร่อยนะตัวเองทานคู่กับใบชะพลู ห่อทานได้เลย
ขอทานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่แบบความรู้สึกแรกสัมผัสแรกคือความเปรี้ยวมาก่อนเลยนะจาก
ค่ะ
ใบมะกอกใช่ไหมครับพี่ออส
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดมะตูมแขก
ตัวเองก็เด็ดเข้าไป
ไม่เคยได้ยิน
นี่ยอดมะตูมนี่ก็เป็นประโยชน์
อืม
ความดงความดันไขมัน
เออว่ะ พอกินรวมกันให้ความรู้สึกอีก feel หมดเลยนะ
ค่ะ
อร่อย
<laughs> ก่อนที่จะเอามาทำเป็นลาบเนี่ยพี่อ้อยต้องเอาใบมะกอกสดๆเนี่ยไปฟาดกับไฟก่อนนะ ไปฟาดกับไฟเพื่อดึงกลิ่นดึงรสชาติของเขาออกมา
ครับ อ๋อ
ให้มันซุกครึ่งนึงของของเขาแล้วพี่อ้อยก็มาซอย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 
เรียกว่ากว่าจะมาเป็น
ใบมะกอกนี่เป็นใบมะกอกป่าด้วยนะใบมะกอกป่าใบมะกอกที่ว่าไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป
หายาก กว่าจะหามาเป็นวัตถุดิบได้แต่ละอย่างนี่คือแบบ
<laughs> จ้ะ
รู้สึกมันละเอียดมากเลยนะ
จ้ะก็
ทุกขั้นตอน
วัตถุดิบก็ของบ้านเราทั้งนั้นแหละจ้ะ
ครับ อืม
ต่อไปนี่คือซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวที่นี่มาอาหารยุโรปบ้างลองเลยจ้ะ
เดี๋ยวให้ดูว่ามันนุ่มขนาดไหนนะอ่ะ นี่นะร่อนจากกระดูกเลย
น้ำซอสเราก็ทำเองนะ
จื๊บ หอมอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เคี่ยวจากพริกผลไม้เลย
ละลายเลยอ่ะ อืม
รู้ไหมมีใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
<laughs>
<laughs> รู้ว่าว่าอร่อยแต่ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้าง <laughs> อยากรู้มากเลยพาไปหลังร้าน
มันก็จะมีพริกมีสับปะรดอะไรพวกนี้ค่ะมีผลไม้ลงอยู่ด้วย
<laughs> อ๋อ
ความเปรี้ยวความหวานของผลไม้
รสชาติทุกอย่างเนี่ยจะเน้นแบบใช้รสชาติของธรรมชาติหมดเลยนะไม่ได้แบบปรุงแต่งอะไรเยอะเลย
ใช่ใช่ ไม่ปรุงแต่งยิ่งอาหารยุโรปนะเราไม่ได้ทำแบบว่าเอาเนื้อมาทำให้มันยุ่ยโดยใส่สารอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ทุบใดๆทั้งสิ้น
อืม
เราจะทำใส่เกลือใส่ olive oil พริกไทยเท่านั้นเอง
โอ้
จ้ะ
คือใช้ ทุกอย่างคือธรรมชาติล้วนๆแล้วก็ใช้เวลาในการทำหน่อย
ใช่ใช้เวลาในการทำ
สุดยอด อันนี้คืออะไรครับพี่อ้อย
จะเป็นแตงไทยแตงไทยโรยมะพร้าวขูด
แตงไทย อ๋อ
จริงๆอ่ะโดยทั่วไปจะเป็นแตงไทยกับน้ำกะทิ
ครับ อ๋อใช่
แต่ที่นี้ด้วยความที่พี่อ้อยชอบกินแบบเนี้ยพี่อ้อยก็คิดว่าเอ้ยลูกค้าก็ลองน่าจะลองได้ทานเหมือนกันนะ เป็นมะพร้าวขูดที่ต่อที่เราไม่ได้ทำเก็บเอาไว้
อืม
เพราะความฉ่ำของมะพร้าวความมันของมะพร้าวต้องทำสดๆใหม่ๆมันถึงจะอร่อย
อ๋อก็คือว่าถ้าลูกค้าสั่งปุ๊บก็จะขูดสดๆเลย
ใช่จ้ะอ้าวลองลองลองดูลองดู
ลองเลยดีกว่าครับ อันนี้แตงไทยปกติเห็นมันเป็นสีแบบส้ม
อันนั้นเมลอนป่ะ
ๆแม่น
อันนี้อันนี้แตงไทย
ใช่ไหม ผมเคยเจอสีส้ม
แตงไทย แล้วก็คนเขาจะมาทำเป็นแบบน้ำกะทิแตงไทย
ๆอืม อร่อยกว่าเป็นน้ำนะมันอร่อยจริง ผมไม่เคยเจอไงแล้วแบบ เฮ้ยมันไม่หวานจนเกินไปอะ
ค่ะ
อร่อย
ตามตามอย่างที่บอกในคอนเซปต์ตอนแรกของร้านเราอ่ะเราเจออะไรวัตถุดิบอะไรฤดูไหนถ้าเรามีเราเจอเราเห็นเราก็จะมาให้อ่าลูกค้าได้ลองทานกันของสุโขทัยของพื้นถิ่นของสุโขทัยกัน
อืม เห็นเมื่อกี้ที่พี่อ้อยบอกคือถ้าเกิดมีช่วงอะไรนะมะม่วงมะม่วงอะไรนะครับพี่อ้อย
มะม่วงตะลับนาค
มะม่วงตลับนาค
มะม่วงตะลับนาคนี่ก็อร่อย
ทุกคนอาจจะงงผมก็งงเหมือนกัน
<laughs> ต้องมาตามฤดู
อืม
ยังไงอ่ะก่อนจะมาโทรถามพี่อ้อย
ครับ
ว่าช่วงเนี้ยมีกับข้าวอะไรมีของหวานอะไร พี่อ้อยก็จะแนะนำให้เพราะว่าบางทีในเมนูเนี่ยมันจะไม่ซ้ำเลยนะ มันนอกเหนือจากเมนูก็มี
อ๋อ
ค่ะตามฤดูกาลอย่างที่ว่า
แต่แน่นอนนะครับที่ฟังมาทั้งหมดก็คือพี่อ้อยจะเลือกสรรแต่วัตถุดิบที่ดีนะครับแล้วก็ของอร่อยมาทำให้ทุกคนกินแน่นอนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะครับที่ทำเมนูอร่อยๆแล้วก็
ค่ะ
เลือกวัตถุดิบดีมาให้เรานะครับ และเช่นเคยนะครับมากับหนีเที่ยวกันทั้งทีพี่อ้อยมี อะไรพิเศษให้กับชาวหนีเที่ยวกันบ้างครับ
ค่ะ ท่านลูกค้าท่านใดนะคะมาทานที่ณโขทัยนะคะพี่ออยก็จะลดราคาพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้กับคุณลูกค้าที่อยากหนีเที่ยวกัน
สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะสนุกกันนะพาไปดูเครื่องชามสังคโลกแล้วนะครับแล้วก็พามากินร้านอร่อยอย่างร้านณโขทัยนะครับเป็นร้านที่เรียกว่าห้ามพลาดเลยนะครับทั้งเมนูต่างๆที่อร่อยแล้วก็วัตถุดิบที่ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นใครนะครับรอชมกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าผมมาดูอ้วนๆยังไงก็ไม่รู้นะ
เขาอิ่มไง เขา เขากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาอิ่ม นี่เราก็ทำอย่างงี้ เห็นไหมคะ มีความสุข แค่วาดก็มีความสุขแล้วค่ะ
กลืนน้ำลายอะครับพี่บิ๊ก <laughs> อ๋อชิมชิมเพลินไปหน่อย
ทานข้าวเลยไหม